วีลคัมแบ克ทูมายยูทูบชัแนลเดอะสองพันยี่สิบห้าปาร์กานียูทูปเปียอีสเอบริเทคกิ้งซิมโฟนีออฟเอนจิเนียริงคราฟส์แมนชีฟแอนด์รอเปอร์ฟอร์แมนเอซูเปอร์คาร์ดัตรีฟิลทูฟอร์โลเทรนแอนด์อินสเตดดิฟายอีโอนแอดเวอร์กลาสเดอะยูทูปเปียอีสอันมิสต์กับลีเอปาร์กานีวิดแอนด์เอ็กเทียร์ดีไซน์ดัตเบลนไทม์เลสเคิร์ฟวิดแอคเรทีฟแอโรดินามิกพรีซิชันเอเวอรี่แองเกิลอีสคัลเท็ดทูเพอร์เฟคชัน from The elongated front nose and sharp headlamp to The flowing side l i n e t h a t eco-motion event w i e p a c k e t its body is crafted from carbon titanium, keeping it u n m a t c h e d strength while keeping it incredibly light. The active aerodynamic integrated into the bodywork, including an adaptive rear wing and multiple air c h a n n e l work in harmony to ensure stability at high speed without compromising aesthetics. t e p inside and the Utopia's interior f e e l like a piece of rolling art. ปากานี has overload, tactile, ่แฮสคัมพลิตลีชุนดิจิตอลโอเวอร์โหลดออฟเฟอริงอินสเตดเอเท็กทายอะนาล็อกเอ็กเพียร์เรียนเดอะคอปปิทอีสอาร์ดวิดเอ็กโพสอลูมิเนียมแฮนด์พอลิชสวิตช์เอสแอนด์ลักเชอรีสเลเทอร์ซอสเซดฟรมเดอะฟินิสแทนเนอรี่เอเวอรี่ดีเทลฟรอมเดอะแมชชั่นิเคิลเกตคลัสเตอร์ทูเดอะบินเลตอลูมิเนียมพีดอลสเปกออฟแอนด์ออฟเซชันวิดเพอร์เฟคชันเดอะสเตเรชิงบิวอีส์มิวฟรอมเอซิงเกิลบล็อกออฟอลูมิเนียมกิฟฟิ้งเดอะด์รีเวอร์เอดิเร็กคอเนคชันทูเดอะคาสโซ แทสโนมัสซีฟสกรีนเฮียจัสติฟายคราฟต์แมนชิพแดนเอมฟอร์สายไดรฟ์วิ่งโอเวอร์ดิสแทรกชันอีเวนเดอะเกียร์เลเวอร์สำหรับเดอะออฟชั่นอลแมนูเอลทรานสミชันฟีลไลท์แอนด์อินสต루เมนต์จากเอไฮเอ็นวอชเมเกอร์อันเดอร์เดอะฮูดเดอะสองพันยี่สิบห้าปาร์กานียูโทเปียอีส์พาวเวอร์บายเอแฮนด์คราฟต์เต็ดหกจุดศูนย์ลิตรทวินเทอร์โบวีสิบสองเอนจินดีเวลโลเพดบายเมอร์เซเดสเอ็มจี producing and astonishing แปดร้อยหกสิบสี่ฮัสต์พาวเวอร์แอนด์ออฟทอร์ อิดโรเก็ตจากศูนย์ถึงหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงในจุดใต้สองจุดแปดวินาทีและรีชอสเอท็อปสปีดนอตออฟสองร้อยยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงเดอะพาวเวอร์อีสเดลิเบอร์ทรูอิเทอร์เอเจ็ดสปีดออโตเมเท็ดแมนนวลทรานส์มิชันออฟอร์เพียริสเอพรอเปอร์เกเต็ดเจ็ดสปีดแมนนวลซัมมิ่งเอลโมสอันฮาร์ดออฟอินดีสเอร่าออฟดูอัลคลาดโดเมนน์เดอะซูสเพนชั่นซิสเต็มเฮส์บินคุมพลิทีรีเอนจิเนียร์ทูออฟเฟอร์เอเพอร์เฟคบาลานซ์บีท Whether cruising a mountain road or p ือพ h i n g limit on a อ i r c u i t The Utopia remains planted, responsive, and emotionally engaging. Pagani is building only 99 units of the Utopia, making it one of the rarest h y p e r c a r in the world. Pricing s t a r t at around $2.57 million, but with customization o p t i o n almost limitless, most buyers are expected to push the cost well beyond $3 million. Each car is tailor-made for its owner. Ensuring that no two Utopia will ever be exactly alike.